สวัสดีครับช่างหนุ่มโมดิฟายครับ มาดูการทำงานของวันนี้ครับ ว่ามันมีงานอะไรบ้างครับ ตอนนี้อยู่คนเดียวงานก็ เยอะเกินครับเดี๋ยวจะบอกไล่มาแต่ละคันนะครับ คันนี้อุบัติเหตุครับสกูปปี้เปลี่ยนโครง เปลี่ยนล้อเปลี่ยนกาบชุดแฟริ่งครับ นี่ครับคันนั้นเสร็จแล้ว หนึ่งคัน แล้วก็สมายครับผ่าเครื่องครับ สวิงเปลี่ยนแกนสตาร์ทครับ3 110i คันนี้ ก็มาผ่าเครื่องเหมือนกันครับ เครื่องทำชุดคลัตช์ครับ ทำเครื่องลูกสูบแหวน5อันนี้รถตัวเองครับไม่ครับอันนี้ไล่ระบบไฟใหม่ครับประกอบเครื่องมันเขาลืมมาแล้วครับ ประกอบไม่ได้ครับ5คัน ตัวนี้ ทำคาบูครับ6 7ที่หน้าครับ โค้ดลูกสูบแหวน8ไอ110i ก็มาผ่าเครื่องทำชัก5ครับ59ชัก5ครับ8คัน9ฮอนด้าบีครับ เอามาไว้3 เดือนแล้วครับผ่าเครื่องครับเป็นก้านเป็นลูกสูบแหวน9 10 110i มาใส่ขอบล้อหน้าหลังครับ10 11เรดเดอร์จะขายให้ตอนนี้ครับ พอลูกสูบแหวนโซ่ลิ้นยางโช้ค11คันนะครับ12วิบากครับทำเครื่องครับ13 110i ใส่ล้อแม็กครับ14 110i ทำเครื่องครับ ทำดูไอ้พวกไอ้น้ำมันมันรั่วด้วยแล้วก็ไอ้หัวฉีด4คัน15 KSR ก็ทำชุดคลัตช์ครับพาบันดีคลัตช์สตาร์ท5 16ปลายางครับ17ไอ้สปาร์คอุบัติเหตุครับ7 18คันนี้รื้อประกอบไม่ได้ครับ17อ้าว17หรือ11เมื่อกี้ อ้าว ก็เว็บ115แล้วก็ มีเครื่อง110i คันสีแดงๆครับ แล้วก็คันนี้ เว็บ100ก็มาคนลูกสูบ53 มิลครับ ก็ไอ้ คันนี้ก็ชุดหน้าครับเป็นโช้คหน้า เอามาที่คันแล้วเนี่ย ชุด <laughs> ปีโน่คันนี้ก็ ทำเครื่องครับเป็นการลูกสูบการติดการล็อก แล้วก็125บาวานคันนี้ก็อุบัติเหตุครับเปลี่ยนชุดหน้า เปลี่ยนแกนคอชุดหน้าโช้คแฟริ่ง ครับ ดูครับ ทำยังไงครับคันใหม่ก็เข้ามาเรื่อยๆบีดนี่รถตัวเองครับวิบากไง ทำสี นี่เครื่องเรดเดอร์คันนะครับ คันตันนึกครับโอ้เครื่องสูบน้ำลืมครับอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ สูบน้ำ แล้วก็รถตัวเองครับแล้วก็อันนี้เครื่องของจีนครับ จีนอันนั้นเครื่องนี่เขาเบียนไปหาที่เขาพังจะให้ประกอบครับ ครับ ยังไงครับ อันนี้ก็รถตัวเองครับ VR ไปทำแรงครับโอเคครับ นี่แหละครับ ทำช่วงเช้านี้ครับ20 คันครับ ประมาณนั้นแล้วครับ เห็นนะครับ
เรียกไม่ผ่อนนะ